สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เกรียงศักดิ์จะชวน เด็กๆมาเรียนรู้วิชา การใช้งาน Diode นะครับอิเล็กทรอนิกส์และวงจร วันนี้เราใช้ Diode สองตัวในการทำการ rectify นะครับเป็นวงจร full wave rectifier นะครับอุปกรณ์วันนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับมี transformer นะครับ ที่เข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออก ศูนย์ โวลต์ สิบสอง โวลต์ สองข้างนะครับแล้วก็ใช้ Diode หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด สองตัวนะครับ ใช้ transformer แบบมี tap นะ แล้วก็ใช้ output นะครับนะ output ร่วมกัน ผ่าน capacitor ตัวหนึ่งแล้วจะได้สัญญาณ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีละ step นะครับว่าการวัดสัญญาณทางด้าน input นะ วี เอ ซี ตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์เนี่ยครับหน้าตาของสัญญาณเป็นไงมาดูกันนะครับ อันนี้เป็น transformer นะครับ transformer นะเป็น สิบสอง โวลต์ ศูนย์ โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์เช่นกันผ่าน Diode หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์เจ็ด สองตัวนะครับ เราจะทำการวัดโดยใช้ scope วัดสัญญาณนะครับ ทางด้าน input ก่อนนะ หน้าตาของสัญญาณจะเป็นประมาณนี้เป็น sine wave นะครับนะ เป็น sine wave นะวัด ใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดย่าน เอ ซี โวลต์นะครับ เอ ซี โวลต์นะครับ ที่ห้าสิบโวลต์นะครับ ที่ห้าสิบโวลต์เวลาเราอ่านก็อ่านที่ห้าสิบ สี่สิบ สาม สอง หนึ่งลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้อาจารย์จะมาวัดนะครับ สายสีแดงนะครับวัด นะครับแรงดัน แรงดันทางด้าน หม้อแปลงนะครับ ดูว่า จะได้ที่ประมาณ นะครับสิบสองโวลต์นะครับ ตัวที่สองนะครับ input ให้ input Diode เหมือนกันครับ เท่าเท่ากันนะครับสิบสองโวลต์นะครับ สองโวลต์อ่ะทีนี้มาดูนะครับเมื่อเรา เอาสัญญาณ sine wave นะครับ ตรงนี้ผ่าน Diode แล้วนะครับ ผ่าน Diode ตัวที่หนึ่งครับ จะได้เป็น นะครับแบบครึ่งคลื่น จะได้ครึ่งคลื่นออกมานะครับ อ่าออกมา ทั้งสองตัวเลยนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่ง นะครับอันนี้ตัวที่สอง นะครับสัญญาณ sine wave นะ ทีนี้เราจะทำทำการรวม Diode นะครับ รวม Diode นะ สองข้างนะครับ ทำการรวม Diode นะครับ สองข้างแล้วทำการวัดสัญญาณ นี่ฮะสัญญาณ ที่ได้ออกมาจะเป็นรูปสัญญาณแบบนี้นะครับแต่ยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเราจะต้องผ่าน capacitor นะครับ นะตัวนี้ capacitor ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟาราด นะครับห้าสิบโวลต์ครับขั้วลบ กับขั้วบวก นี่ขั้วลบนะครับอ่า เมื่อกี้เราวัดสัญญาณตรงนี้แล้วครับเราได้แล้ว ตรงนี้ วี ดี ดี ตรงนี้นะครับ วี ดี ดี ตรงนี้นะครับ สัญญาณเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์โวลต์นะครับ วัดแรงดันดูนะครับ ลองวัดดูว่าได้กี่โวลต์นะครับ ตรงนี้จะเป็นวงจร ออกมาเป็น ดี ซี โวลต์แล้วนะครับ เราวัด ดี ซี โวลต์นะครับมาดู วัด ดี ซี โวลต์นะครับ มา ดูครับ ได้อยู่ที่ประมาณ หารที่สเกลห้าสิบนะครับ เกือบสิบโวลต์นะครับนะเกือบสิบโวลต์ สิบโวลต์ประมาณเกือบสิบโวลต์นะครับทีนี้เราจะลองใส่ capa ดูนะครับ capacitor ตัวนี้นะครับ ก็บวกก็ลบ capacitor นะครับ ใส่เข้าไป นะ นี่นะครับ capa ได้มานะครับก็บวก นะครับ ได้สัญญาณ output เป็นไฟตรงเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราจะดูวัดสัญญาณดูไฟ ดี ซี โวลต์นะครับ วัดสเกลที่ห้าสิบโอห์มอ่าห้าสิบ ดี ซี โวลต์นะครับ ห้าสิบไล่มาด้วยนะครับห้าสิบ สี่ สาม สองประมาณสิบหกโวลต์นะครับ เพราะนั้นสรุปไล่ output ที่ใส่ capacitor แล้วนะครับตรงนี้ นะ ตรงนี้นะครับ ได้ สัญญาณไฟตรงนะครับ ตรงนี้สิบหกโวลต์นะครับ สิบหกโวลต์ ดี ซี ดี ซี นะครับ นี่คือเป็นวงจร Rectifier แบบ fullwave Rectify คลิปหน้าจะ ให้ชม วงจร Bridge Rectify ครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ